สวัสดีครับ วันนี้มีรถใหม่เข้ามานะครับ เป็นนิสสันปี๊บ เออร์แวนนะครับ ปีสี่แปดนะครับ สภาพครับ เป็นตัวเครื่อง สามพัน Direct นะครับ สภาพนะครับโดยรวมสวยครับ รถปีนี้รถตัวเตี้ยเพิ่งได้นะครับ ปกติได้แต่หลังคาสูง ตัวนี้เหมาะสำหรับมุดตึกมุดอะไรสบายนะครับ สภาพโดยรวมนะครับ ดูนะครับ ภายใน ภายในครับ book service ครบนะครับ book service ครบ ดูนะครับ ห้องโดยสารนะครับ เดิมครับ ครบครับ หลังคาสวยนะครับ ครบนะครับ แอร์คันนี้เจี๊ยบครับ ส่วนล้อนะครับ ใส่เป็นตัว ที อี นะครับ ช่างนนท์เป็นคนจัดนะครับ ที อี ป้ายแดงนะครับ ทั้งแม็กและยาง เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวดูห้องเครื่องนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องดูด้วยว่าสภาพเป็นยังไง ท้ายนะครับ เดิมหมดนะครับ ดูนะครับ ซอก เดิมหมดนะครับ รถคันนี้ไม่มีเฉียวไม่มีชนนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวดูสภาพเครื่องนะครับ ไมล์คันนี้วิ่งมาแสนหกนะครับ รถคันนี้ก็ maintenance เช่นเดิมนะครับ ช่างนนท์ครับ ดูนะครับ ห้องเครื่องเพจนะครับ สวยนะครับ คอนโซลสวยเลยนะครับ ไม่มีรอยนะครับ เครื่องเสียงใหม่นะครับ ภาพโดยรวมท่านไหนสนใจหรือหาอยู่นะครับ ทักได้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก หก ศูนย์ เก้า หก เจ็ด นะครับ หรือเพจของ Little Car นะครับ สวยนะครับ ถ้าใครจะไปมุดตึก ขนของวิ่งเข้าห้างอะไร สบายครับ สนใจทักได้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก หก ศูนย์ เก้า หก เจ็ด นะครับ ขอบคุณครับ